ไอ อไอไอไอ เรารู้จักสระไอไปแล้วมาคุณครูจะขออนุญาตสุ่ม เด็กๆอ่าน มาใส่ reaction ขึ้นมาค่ะ ใครจะได้อ่านคนแรกมา ได้คำว่าอะไร อ่านค่ะกาฟิล
ไววอไอไวครับ
เก่งมากถูกต้องค่ะ ไววไอไวนะคะ อ่านว่า
ปอไอไปค่ะ
ไปปอไอไปเก่งมากค่ะถูกต้องค่ะ
ไตตอไอไตค่ะ
เก่งมากค่ะไปต่อไอไตเหลือใครไม่ได้ใส่ reaction ขึ้นมาครูไม่เห็น มีใครอภินัทมาค่ะ มาอภินัทไม่ต้องหลบเลยใส่ reaction ขึ้นมาค่ะอภินัท เมษาใส่ขึ้นมาค่ะมาอ่านด้วยกันนะอ่ะมาอภินัทคำนี้ค่ะอ่านว่าอะไร มา อ่านว่าอะไรคะอภินัท เปิดไมค์ค่ะ อภินัทเปิดไมค์ อภินัทลูก ไม่ค้างนะไม่ค้างคุณครูเห็น เพราะว่า มีลายน้ำที่หลังคาคุณครูเห็นอยู่อย่านิ่งอย่านิ่งไม่ค้างภาพไม่ได้ค้างลูกอภินัทอย่ามาทำท่าค้างครูเห็นลายน้ำที่หลังคาเป็นกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ภาพหนูไม่ได้ค้างอย่ามาแกล้งค้างเดี๋ยวเถอะอ่านเดี๋ยวนี้ หอหีบสระไอไม้มาลายอ่านว่าอะไรคะ เนี่ยทำนิ่งเหมือนภาพค้างอีกแล้ว อภินัทขยับมาตอบเดี๋ยวนี้เลยเปิดไมค์ค่ะอ่าน ได้ยิน หอหีบสระไอไม้มาลายลูกอ่านว่า
รอไอไลครับ
ฮะ เอาใหม่เอาใหม่เห็นหน้าจอครูนกเล็กไหมคะ เห็นไหมลูก ตัวอะไรคะตัวอะไร
หอหีบ
หอหีบกับสระอะไรคะ
สระไอ
หอหีบกับสระไอสะกดว่าหอ
ไอไห
เก่งมากถูกต้องนั่นแหละหอไอไหแหมมาทำเนียนเป็นภาพค้างนะนิ่งๆไป ใครหลบเดี๋ยวครูนกเล็กเรียกทุกคนเลยนะเมษามาค่ะเมษา
ครับคุณครูนกเล็ก
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักหยิบหนังสือขึ้นมาเลยลูกบทที่5นะลูกนะ อุ๊ย เด็กๆเหมือนมีเสียงออดมีคนมาหาเดี๋ยวครูนกเล็กมานะรอครูนกเล็กแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ครูนกเล็กไปไหนแล้วอ่ะ ครูนกเล็กหาย ตบมาก็ติดโควิดสิเพื่อน
ครูนกเล็กหายไปไหนอ่ะ
เย็นทุกคน
ครูนกเล็กค่ะครูนกเล็ก ครูนกเล็กไปไหนคะเนี่ย ครูนกเล็ก ครูนกเล็กไปไหนอ่ะ ใครเห็นครูนกเล็กบ้าง
อันนั้นมาคุณนกเล็กไม่ใช่เหรอ
อ้าวไหนเนี่ยนี่ใครเนี่ยนี่เพื่อนๆเหรอ สวัสดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เรามาหาครูนกเล็กแล้ววันนี้เราจะไปโรงเรียนน่ะใครเห็นโรงเรียนไหมอะโรงเรียนไปทางไหนหรอ
เรียนออนไลน์ เราเรียนออนไลน์กัน เล็ก
ฮะอะไรนะเรียนออนไลน์เหรอ
ใช
นี่เรียนออ่นไลน์กันอยู่หรอกเหรอเนี่ย โอ้ จะไปเรียนออนไลน์ได้ยังไงอะเราก็จะไปโรงเรียนน่ะทำไมถึงต้องเรียนออนไลน์ล่ะตอนเนี้ย
เป็นโควิดเขาไม่ไปโรงเรียนโควิด-19
งั้นเราขอเรียนออนไลน์ด้วยคนได้ไหมอ่ะ
ได้เลย ได้
เรียนออนไลน์สนุกไหมอ่ะ
สนุก เราได้
หรอเรียนออนไลน์ก็สนุกเหรองั้นเดี๋ยวขอเรียนด้วยคนนะวันนี้เราเรียนบทอะไรกันหรอ
บทที่5ครับ
บทที่ 5บทที่5เรื่องอะไรบทที่5ไปโรงเรียน
ครับบทที่5ครับ ไปโรงเรียน กระเป๋า
หนังสือ
หนังสือ
โอเคเยี่ยมมากค่ะ เราเรียนคำนำเรื่องไปแล้วนะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องนะคะ
พรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ
อ๋อใช่ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์คุณครูลืมคุณครูขอโทษ เราเจอกันอีกทีวันจันทร์ครูสอนจนเบลอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ สวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบใครแพ้ครูนกเล็ก คนที่แพ้ครูนกเล็กยืนขึ้นมาไก่ต้มถูกต้มไก่ต้มถูกต้มมันก็ถูกน้ำเดือดโอ้มันก็ถูกน้ำเดือด น้ำร้อนลวกน้ำร้อนลวกโอ้ยร้อนโอ้ยร้อน ร้อนจนพองเลย พูดถึงความรักเมื่อสักครู่เราร้องเพลงเกี่ยวกับความรักไปแล้วนะเห็นไหมว่าความรักอยู่ที่ไหนก็อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้ เราจะมาทำการ์ดวันแม่ ว้าวนี่แบบนี้นะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เอาไม้บรรทัดทาบแล้วก็ฉีกแบบนี้เลยเห็นไหมคะมันตรงกับตรงกลางนี้นะ
เพื่
กลายเป็นรูปหัวใจดวงน้อยๆแล้วจ้า โอ้โห ใครเสร็จก่อน นี่ทิติวันเยี่ยมเลยค่ะ เก่งมาก เดี๋ยวรอผิวเมืองก่อนเอาไว้นิดนึงค่ะ ผิวเมือง เสร็จหรือยังคะ
ได้แล้วครับ
โอเคมาถึงขั้นตอนนี้ใครยังค้างอยู่ตรงนี้นะกวินธิดาดูค่ะ หลังจากเราทำรูปหัวใจแล้ว เราก็จะมาเขียนข้อความลงไปค่ะ เขียนข้อความว่าอะไรดี
มีความสุขเขียนไหม
ขอ ไอมีความสุข
ครูครับ คำว่าดื้อเขียนยังไงครับ
ดื้อดื้อเหรอลูก ดื้อเขียนแบบนี้ค่ะดออือดือไม่โทดื้อ
ครูครับผมเขียนอวยพรให้แม่ไม่ได้ครับ
เอาเขียนทำไมเขียนไม่ได้ลูก
ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมั่งครับ
เอาหนูจะเขียนคำว่าอะไรล่ะถามครูนกเล็กสิคะเดี๋ยวครูนกเล็กจะบอก
ให้แม่มีเงินเยอะครับ
อ้าวให้แม่มีเงินเยอะอ้าวขอให้คุณแม่ขออขอหอไอไหไม่โทให้ คออุงอคุณมอแอแม่ไม่เอกแม่
หนูจะไม่ดื้อ ขอ ให้แม่ รวย กาฟิลรักแม่
โอ้โหซึ้งใจจังเลย โอ้ย ครูนกเล็กเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครูนกเล็กเป็นแม่กาฟิลนะครูนกเล็กจะกระโดดหอมแก้มกาฟิลเลย <laughs> โอเคค่ะกาฟิลอย่าลืมเอาไปให้คุณแม่นะ ประทับใจเลยนะคะอ้าวเจอกันวันศุกร์ค่ะ